สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าทางช่องสาวปอห้วยยางเด้อก็สบายดีเนาะบ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศก็สบายดีสวัสดีเบิร์ดทุกๆท่านเนาะ มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง มื้อนี้ก็ อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ยามแลงเนาะเป็นบรรยากาศยามมื้อแลง <laughs> ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่พ่อสู่แม่กินคือเก่าพี่น้องกามื้อนี้ก็ ถือว่าอาหารดีพี่น้องมื้อนี้สาวแมงปอกาสิมาเฮ็ด หมูกระทะ <laughs> หมูกระทะหรือว่าซี้นดาดอะไรสู่พ่อสู่แม่กินแล้วก็สู่น้องเนาะ สลองก่อนลงเกี่ยวข้าวพี่น้อง ก็ FC หลายคนเพิ่นก็เม่นเข้ามาว่าเกี่ยวข้าวแล้วล่ะบ่สาวแมงปอยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวแม้แต่กกเดียวเด้อพี่น้องเพราะว่า รอให้ฝนมันแบบ เบิดซะก่อนเนาะเพราะว่าฝนยังสิมาอยู่ มาฝนยังสิมาอีกอยู่เนาะพี่น้องก็เลย ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวแม้แต่กกเดียวแต่ว่าข้าวในนาสาวแมงปอก็สุกเป็นเกาะเป็นดอนแหละพี่น้องให้สุกเสมอก็มีเนาะให้ยังบ่ทันได้สุกเสมอก็มีพี่น้องแต่ว่ายามเกี่ยวนี่จะต้องได้เกี่ยวย้อนเอาแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยสิมาอันเลี้ยงสลองก่อนอัน ลงเกี่ยวข้าวเนาะก็มาเฮ็ดสู่ น้อง น้องๆแล้วก็พ่อแม่กินแหละก่อนสิลงเกี่ยวข้าวเนาะเพิ่นก็จมยากอะไรพี่น้องก็ ครั้งแรกที่เพิ่นได้กินกับมื้อที่สาวแมงปองอันที่สาวแมงปออัน เลี้ยงสลาโสดอะไรพี่น้องเนาะกับมื้อนั่นเถื่อเดียวนั่นที่เพิ่นได้กินกับครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองเนาะที่เพิ่นสิได้กินกันพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่เคยกินเลยนะบ่เคยกินเนาะก็นี่จะเป็นครั้งที่สองที่เพิ่นได้กินพี่น้องมื้อนี้สาวแมงปอก็เลยสิมาเฮ็ดสู่เพิ่นกินเนาะ ก็ บ่ได้มีกุ้งบ่ได้มีอีสังดอกพี่น้อง เออปลาหมึกค่ะมีพี่น้องมีปลาหมึกนี่แหละนี่ ปลาหมึกบ่ได้แม่นปลาหมึกเป็นโตเลยพี่น้อง แบบปลาหมึกที่เขาหั่นขายนะแบบเป็นแผ่นเลยอ่ะ นี่เขาจะเฮ็ดขายแบบนี้ ก็สิมาเฮ็ดสู่ พ่อสู่น้องกิน แล้วก็มีสิ้นหมูเท่านั้นพี่น้อง อาหาร ก็มีแต่ ผักเห็ดเนาะ อาหารเสริมกันมีผักมีเห็ด เดี๋ยวสาวแมงปอก็สิมากาเกียมพุ่นแหละ เดี๋ยวสาวแมงปอก็สิหั่นผักหั่นหญ้าแล้วก็สิต้มน้ำซุปพี่น้องอันนี้ก็เป็น อันดอกลูกชิ้นนั่นแหละ เดี๋ยวสิกาเกียม ผักหญ้าก่อนเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปถ่ายตอนกินเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮ็ดผู้เดียวเนาะบ่มีผู้ซอย <laughs> ก็อาจจะบ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดเนาะ มันก็สิยากๆแน่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิไปถ่ายพี่น้อง กินตอนกินเลยเนาะสิพาพี่น้องไปกินกันเลย ข้ามฝั่งคลองกินเลยเนาะ อันนี้เป็นผักบัวละพา ผักบัวละพา กับผัก บุ้ง ผักบุ้ง เท่านี้แหละพี่น้อง โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวสาวแมงปอกอะสิไปแบบ กาเกียมเตรียมอุปกรณ์ก่อนเนาะพร้อมตอนนี้เดี๋ยวมันสิมืดซะก่อนเนาะ ถ้ากินเลยเด้อพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็เห็ดแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้องกะป้าเนาะแล้วก็ลานๆมากินนำ <laughs> เฮ้ จุเพิ่นบ่เคยกิน
บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ยแต่เกิดมา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกิน
ยับเข้าอีกว่าป้า
มาเด้อมาเด้อ
เพิ่นเยอะไก่แท้
ชิมได้นี่แซ่บอร่อย
ชิมได้เลยบ่เคยกิน
กินลุงดู
อ๋อมันคือบ่เป็นแซ่บแซ่บแซ่บ
เป็นอะไรแซ่บอยู่ติ
ชิมบ่เป็นก็เอาบ่วง
เลี้ยงชุเพิ่นพี่น้อง
กินถูกเป็นพี่น้องเอ้ยเห็นไหมจ๊ะ
ชุเพิ่นบ่เคยกิน
นอกมาเฮา
ผู้ยากลูกน้อยก็มี ฉลองก่อนลงเกี่ยวข้าว ไอ้ดำ เกี่ยวข้าวเด้อกินแล้วเด้อเด้อ
โดย บ่ดอกเราตื่นใส่แต่
กินเป็นบ่ยับเข้าไปอีกครับเออยับเข้าไปอีก ให้เพิ่นกินก่อนเนาะพี่น้อง
มานี่โต๊ะตรงนี้มานี่
เออ จิ้มกินเลยจ้ะคีบเป็นบ่อ้อย อันนี้อันคีบเนี่ยคีบนี่อันนี้คีบลงมา
จุ๊บไป
<laughs> กินแล้วก็ มีแต่คนคีบไม่ถูกว่าเป็น <laughs>
เขาได้อยู่ครึ่งหนึ่ง
ผักบัวละพาหากินแซ่บได้ เด้นี่เพาะถ้วยก็มี
ของกับคีบบ่ขึ้นมัน
ท่านสิเอาเออ จิ้มหันก็เอาถ้วยโต้งก็ได้ยำจะหนีบกินจะก็ถ้วยโต้ง
คีบก็เอาไม่ถูจิ้มเอาพี่น้องเอ้ย แต่อันเดียวพอบ่
เรื่องหมูกระทะช่วย
ตกลงหมดแล้ว
ต้มเอาน้ำ <laughs> หม้อเดียวเนาะ ทีมงานเลี้ยงงัวจะได้กินอยู่บ่มื้อนี้อ้าวอ้าวอ้าว <laughs> คีบกินกับน้อง
เอามาขอจะเอา
พออีพอกินกับข้าวเหนียว
เข่า
กินกับข้าวเหนียวได้ เนอะ
มันได้บ่เป็น
ไอ้ดำ
เอ้าค่ะ ให้น้ำ
บักดำก็จักมาฉันดอกเนาะมันจะมาพบกับพ่อจ้ะโอ้ยขอบมกขอบใจหลาย
มาพบว่าพ่อหมูกระทะพอดี
ๆบุญปากยังมีอยู่เนาะ
กินกินกิน
บุญปากมี
ให้เพิ่นกินเนาะ
โอ้ยคีบลูกชิ้นก็บ่อยู่
มีแต่คนบ่เคยกินตายเลยพี่น้องเอ้ยตายเลย
คีบลูกชิ้นก็บ่เคยอยู่คีบลูกชิ้นก็บ่อยู่ฮะ
<laughs> เอาไม้จิ้มลงตี้ซักเอาค่ะ
มันยังบ่สุกเอาลงเลย
โอ้ยบ้านนอกคักๆแล้วแหละ
อัน กินสิ้นยังบ่สุก <laughs> เอาขึ้นมาต้มไหม
บ่ได้แม่นบ้านนอกเด้อพี่น้องอันนี้โคกคักๆ เอามาเสียบกับบ่ได้
เอามาเอามาเหรอ
เอามาเอามา แอมตู้เอามาเอามาบ่
เดี๋ยวนะ
จะเพิ่นอยากกินคุ้มให้ซื้อมามื้อนี้ก็เลยได้ไปตลาดพี่น้องกะช่วงนี้ก็แบบ ออกจากบ้านยากแน่ฮะแหละไปตลาดกะ จนบ่มีอีหยังเลย
หนาตัวใหญ่
ระวังเลยพี่น้องปิดปากน้ำเนาะ
น่าไปกินแล้ว
คอยระวังเอา
อดมาตั้งหึงนะเด้อ เสือกูสิต้มเอาสุก
เออ เอาบอกอันเพชรนี่
อือฮึ
เออ
เออเฮ็ดลืมเพราะเอาลงเพราะไม่เอาเลย
เออ
แยกไปนะเฮ็ด
เออลั่นลงใช่ไหม
แยกลง
มีปูอัดน
อ้าว
ำหม้อน้อยเนาะ สิได้แต่หม้อน้อย
เออ
<laughs> พอแล้วเอาค่อยลงทีละหน่อยเฮ็ดนะ ลูกชิ้นก็มี พันกิน กินแอมตู้เป็นอะไร
ได้ป่ะ
ว่ามึงอื่นรถร้องหำมันนี่ฮะ
อายสิป้อน
เอานี่
อ๋อบ่เพชรบ่ฮ้อนบ่
บ่ต้องยำ <laughs> อื่นเลย
เออ แล้วแม่จะเอาลูกชิ้น
แต่แม่นสัตว์ว่ามวน
เวียดนามเด้
ว้า
บ่ น้ำ
เขาอยู่กับปุ๋ยเหรอ
ผู้ยากลูกน้อยกับพ่อผู้ยากลูกน้อยมันดัดปากมันบ้อนค่ะป้า
เป่า
<laughs> ลูกน้อยก็อยากกินพอลูกน้อยแซ่บบ่แอมตู้
โอ้
ว่าท่านได้เต็มเนี่ยญาติมือเลย
ฮะ แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่ เคยกินอยู่บ่ ฮะเคยกินบ่ ไผซื้อให้กิน
ชิมชิมแล้ว
แม่นบ่เคยกิน
ยังบ่เคย
ยังบ่เคย แอมตู้ชงชัยกินมาแต่ชาติก่อนผู้แท้ๆสาเนี่ยฮะ
ตาเป็นยังน้อยบ่
<laughs>
สัตว์ก่อนเขาก็ได้กินน้ำหมึกแอมตู มันบ่แอมกูก็กินน้ำมึงเนาะ
ย่างให้สิเพิ่นกินพี่น้อง กินให้อิ่มเด้อกินแล้วแล้วเกี่ยวข้าวได้ ยินบ่
บ่เห็นหุ่งเกี่ยวแล้วกลางคืนแล้วก็บ่มือใหม่
มันอะไรเนี่ย
เห็นแล้วแอมตู้ กินแล้วแหละมาเกี่ยวข้าวซอยเด้อ เด้อ
เออเออ
เออ
แอมกินบ่
เออเออบ่แอม
บักต้นบัดหัวฮือว่ะ บักต้น ตาต้นบัดหัวฮือว่ะ
กัด
กิโลปลาหมึกโอ้ย
ไป
คาคอเลยเนาะ
ใช่อันน่ะ
คาคอแล้วเนาะ
ต้มมันตัวอันน่ะ
มันก็เป็นอย่างนั้น
มันทันชุก
มันเป็นอะไร
กินเอามัน
ยังบ่ชุก
พริกให้นำ บุ้งน้อยพี่น้องเอ้ย กินยากเลย
เดี๋ยวก่อนอันนี้อ่ะอันนี้อ่ะ
ได้ผู้ยากลูกน้อยก็พอผู้ยากลูกน้อยฮ้อนก็ฮ้อน ว้าฮ้อนเลียรอได้มั้ยนี่ฮะฮ้อนคักฮ้อนแน่
ฮ้อนพิงไผ โอผิว
อบผิว
ผิวใส่เสื้อแขน
อบผิว ไผยังแห้งอยู่บ่ เติมใส่อีกเนาะ
หมูกระทะแต่ว่ากูจะชื่อหมูมาจากนะกูแช่กระทะมึงกิน
เออ <laughs> เพิ่นจะกินบ่บ่ได้มานำเนาะมื้อนี้
เรือน
บ่ได้มา คันมาก็ได้กิน
บ่เคยกินเห็ดอะไรแม่เอากูก็บ่เคยกินคือกันเนาะ
เออ
เห็ดอะไรกูเห็ดบ่เป็น
<laughs> เป็นได้หมออันเอิง
อย่าแล้ว
ยัง
กระเทียม
กระเทียม กระเทียมได้กินโลด
โอ้ยฮ้อน
ฮ้อนขนาดเนาะ ฮ้อนก็อดเอาเพื่อความแซ่บ
ทำดูหัวหาเจ้ากระทบมันออกเลยเรื่อง มาเบิ่ง
มาเด้อ
มันมา มาเด้อแม่
แม่ <laughs> ลูกไปในห้องมาเด้อแม่ว่ะ <laughs> มาเด้อ
ไหน
กินอยู่เด้นี่ลานคีบให้บักละลายเด้อ
กิน เฮ็ดเค็มมาสุกแล้วกินได้แม่อ้อยผู้บ่เคยกิน
มาแม่จอย
ให้
กินนั่นแหละเนาะอ้อย
น้อยตัวใดเดียวนี่
งับมา
ตักออกมาตักออกมา
ว้ากูจะเลี้ยวบนนี้
อันนี้บอกตักออกมาค่ะตัวนั้นก็ตักออกมาตัวนี้ก็ตัก
<laughs> อ้าว
เข้ามานะแม่อ้อยเจ้ย
อ้าวลูกชิ้นอ้าวลูกชิ้น อ่ะ
อันเด้อ
ฮะเอากลัว
เออกิน
เอาแล้วกินดาบ
ตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็มากินนำอีกคนพี่น้องมาเพิ่มกันแซ่บๆพี่น้อง
ลูกกิ้งลงลุม
เอาเห็ดบ่
จวดจวดกินหลายคนบัดนี้มาเด้อ ยังบ่เบิดพี่น้อง สิ้นยังอยู่ <laughs> แต่ว่าสุเพิ่นสิบ่อิ่มเนาะ อ้าวไปจักลูกน้อยลูกใหญ่อ้าวอ้าวแม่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 อ้าว
เอาให้มันก็เพิ่นกิน
มันให้ดูสั่น
มันบ่กินมาขายถิ่มมันอิ่ม
ให้บอก
มันอิ่มเลย
บ่นี่ มันกินตัวมากินนี่แหละปลาหมึกมันเออหลึกตัวเดียวนั่น
กินบ่ไอ้นั่งไปลงข้างนอกฮะ
<laughs> ไม่ต้องเคี้ยว
อันนี้อ่ะ
เอาเฮ็ดน้อยเดียวบ่ ถิ่มลงบัตรเดียวเลย
ผลฮ้อน
เพิ่นฮ้อนแล้ว
เพื่อแตะ
โควิด
อยู่ให้อยู่ทางไทย
ป้าอยู่ทางไผ ทั้งอันปิ่นปากไผมาหาเพิ่นเพิ่นฮ้อนเต้ เออบ่คำน้อยก็หัว
หัวอีก
มืดแล้วบัดนี้ปู้ตื้อ
เนาะ
มืดไวอีหลีเนาะ เป็นไรเอ้จอยแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออ พยายามท้าจะถามหมู่
ไป
อันนี้ตัวนี้เอาเลยตอนนี้ใหญ่
แต่เกิดมาก็ฮักกันมากินมื้อนี่แหละมื้อแรกเลยแหละในชีวิตนี่
เพิ่น
เราเคยไปกินเราโต
เพิ่นบ่เคยกินพี่น้อง
บ่ได้
อะไรไม่เคยกิน
เอ้จอยน่าจะเคยกินตอนอยู่กรุงเทพนี่บ่
ไม่ได้กินอยู่
แต่กลางเทศมันไปเฉยๆเองบ่ได้กินจะเถื่อ
เออ
เป็นยังไงบ่กิน
มันบ่ได้กินเองบ่อยากไปทางไปกิน
มันบ่จ้างคันหมูกระทะแล้วมันเป็นในใดหมูกระทะฮะ
แล้วก็ที่ว่า
กันยังว่าลูกเองถามแม่เห็ดหมูกระทะเฮากินเนี่ยเออกูไปชื่อหมูก่อนนะกูจะเสร็จใส่กระทะแล้วก็กินตัว
ไปก็ไปซื่อ
อันจะกินคือก็จะเห็ดนะแม่กินแล้วก็จุ่มมันน่ะเอา
เออ
มึงก็จะจุ่มกับที่ยากแค่มาตักน้ำในอูมันใส่ถ้วยแล้วมันก็ตักเอาหมูกระทะในกระทะหันลงมาแล้วมันก็จุ่มตัว
เออ เออ
มันหูอยู่ว่าแม่เห็ดบ่เป็นแม่บ่เคยกินเลยว่ะ
เองก็ต้องไปต้องได้กินตลอดต้องได้
เออ
บ่ได้
กินเถื่อน่ะนี่ฮะเออ
กูก็ไปเลยกินอย่างเงี้ยสื่อมัน
เจ้ารีเถื่อ
บ่
อีพ่อก็บ่เคยกิน
หมูกระทะหมูกระทะเป็นไรตัวหมูกระทะ
เขาแก่เลี้ยงดูแล้ว
กินขึ้นที่นางค่ะเนื้อค่ะ เออปิ้นเออ
โอ้สุกไวนี่ตอนน้อยๆนี่สุกไว
ไผมันแห้งเด้มันบาง
ตัวนี้กินปีแล้วตัวนี้
เออ
กินแล้ว
ไขมันมันน่ะนะไขมัน
เออ
ตีตกปัง
<laughs>
กินบ่เคยกินจะกินตีตกปังว่ะ
มากินมื้อเดียวติดตกป่องจ้อยวะเว้ย ตอนนี้สุพนก็เริ่มอิ่มกันแล้วพี่น้อง
ยาแล้วบ่อัน
ผู้อิ่มผู้ยัง <laughs> แต่ก็น่าจะพอกันกินอย่างเนาะพักน้ำก็ยังมีอยู่ <laughs> โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเนาะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเด้อ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงฉลองเนาะ ก่อนลงอันเกี่ยวข้าวพี่น้องบ่แม่นแล้วเกี่ยวข้าวเด้อ ฉลองก่อนสิลงเกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะถือโอกาสเพราะว่าย่านเพิ่นล็อกดาวน์เนาะย่านออกไปบ่ได้พี่น้องสาวปอก็เลย
ลงนอกมาฮะ ไปหดเรืออย่างได้รอบ บ่ได้
ได้ออกไปซื้อมื้อนี้ก็เลยเอามา
อย่างได้รอบบัด
อย่างไร
เออ
เฮ็ดสู่พ่อแม่พี่น้องป้าเอื้อยนี่แหละเนาะเพิ่นก็มากินน้ำลูกหลานๆนี่แหละพี่น้อง
ย้ายได้ค่ะไปกรุงเทพได้คิดเถื่อ
ก็หลายคนเนาะห้องมากินนำกันทุกเพิ่นก็บ่เคยกินนำหั่นแหละ
นะ เอาบ่ลูกเอาบ่
พ่อแม่ข่อยก็เป็นครั้งที่สองพี่น้องที่ได้กินโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ
มันยังบ่ไปใส่
ผู้แหละพ้นก็
ยังบ่ได้
วิทย์เอ้ยพ้นว่าเข้าก็วิทย์พ้นผู้แหละพี่น้องจังสิลงไปเกี่ยวเนาะ อันนี้ก็สลองไว้ก่อนเพื่อเขาล็อกดาวน์แล้วออกจากบ้านบ่ได้ <laughs> นี่แม่คือเห็นหน้าเนี่ยนะ
ลวกปาก ลวกปาก
<laughs> ลวกปากเพิ่น <laughs> คำมืดแล้วฮ้อนฮ้อนเนาะ